หกราศีนะครับที่ยิ่งเหนื่อยยิ่งรวยยิ่งช้ำใจก็จะยิ่งสมหวังนะครับเอาล่ะครับท่านใดอยากจะรู้แล้วนะฮะก่อนอื่นฝากกดแชร์ครับและที่สำคัญนะฮะฝากอุดหนุนกำไลสิบสองราศีของ kritconfirm นะฮะเรียกได้ว่าท่านใดที่รู้สึกว่าตัวเองนะฮะมีปัญหาในชีวิตโดยเฉพาะเรื่องของดวงชะตานะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องดวงตกนะครับพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะครับหรือติดขัดอะไรต่างๆเพียงท่านมีกำไลพกติดตัวนะครับคาถาสิบเอ็ดบทนั้นก็จะส่งผลให้ท่านรวมถึงนะครับสัญลักษณ์หนุนดวงพิชตาสิบสองราศีที่บรรจุอยู่ในกำไลนี้นะครับก็จะทำให้ทุกท่านผ่านได้อย่างฉลุยในทุกปัญหาอย่างแน่นอนสวยหรูดูแพงและที่สำคัญดวงดีด้วยนะครับเอาละครับท่านใดต้องการจะบูชานะครับ inbox มาได้เลยนะฮะนะในข้อความเลยหรือว่าพิมพ์คำว่าสนใจในคอมเมนต์นะครับผมจะติดต่อกลับไปหาท่านอย่างแน่นอนนะครับเอาละครับหกราศียิ่งเหนื่อยยิ่งรวยยิ่งช้ำใจยิ่งสมหวังนั่นคือชาวราศีเมษมิถุนกรกฎตุลธนูและราศีมังกรครับเมษมิถุนกรกฎตุลธนูมังกรนะครับต้องบอกเลยนะครับชีวิตของคุณเนี่ยนะครับถ้าคุณบอกว่าชีวิตนี้ฉันอยากจะรวยและฉันอยากจะสบายฉันจะไม่ต้องทำอะไรแล้วเป็นไปไม่ได้เลยครับดวงชะตาคุณคุณเป็นคนอยู่นิ่งกับที่ไม่ได้คุณเป็นคนขี้เบื่อและชะตาฟ้ากำหนดให้ชีวิตคุณไม่สบายไม่ใช่ไม่สบายคือป่วยนะไม่ใช่นะแต่หมายความว่ามันไม่สบายคือมันอยู่เฉยๆแบบไม่ต้องทำงานไม่ได้นะครับถึงแม้จะพยายามก็ตามแต่คุณเองสังเกตคุณเองก็จะต้องหาเรื่องไปทำโน่นทำนี่นะครับและชีวิตคุณมันเป็นอย่างนี้บางทีเนี่ยอยู่เฉยๆดีอยู่แล้วก็ไปหาทางเหนื่อยหาทางเดือดร้อนทำโน่นทำนี่ให้ตัวเองเหนื่อยเล่นเพราะเป็นนิสัยและก็เป็นลักษณะดวงชะตาแต่ขอให้รู้ครับยิ่งเหนื่อยยิ่งดียิ่งเหงื่อออกยิ่งเฮงรวมถึงยิ่งช้ำใจคุณจะยิ่งสมหวังสังเกตด้วยดีครับชีวิตคุณเป็นอย่างนั้นก่อนจะผ่านมาคุยกับผมเนี่ยก่อนที่จะดูคลิปนี้ถามตัวคุณเองเถอะคุณช้ำใจมาหลายครั้งเฉียดตายมาหลายหนดวงแข็งครับไม่งั้นนั่งมานั่งฟังคำทำนายผมไม่ได้ต้องตายไปแล้วแน่นอนนี่คือชีวิตของคุณจริงๆคุณเป็นคนที่รักใครรักจริงเกลียดใครเกลียดจริงเกลียดแล้วไม่เผาผีเลยเป็นคนมีความจริงจังจริงใจทุ่มเทกับทุกสิ่งทุกอย่างถ้ารักใครแล้วนะครับไม่ว่าจะชื่อเสียงกับยศหรือชีวิตเนี่ยคุณมอบให้ได้ทั้งหมดเลยแต่ถ้าเกลียดใครแล้วก็ตามนะฮะยากมากครับที่จะกลับมาคืนดีกันได้เรียกได้ว่าต่อให้นะครับมาทำอะไรก็ตามคุณจะเห็นเขาเป็นสิ่งเป็นฝุ่นเป็นอากาศเลยนะครับคุณเป็นคนที่รักความยุติธรรมไม่ยอมโอนอ่อนผ่อนตามในเรื่องที่ผิดทำนองคองธรรมเป็นอันขาดนะครับคุณเป็นคนที่รักใครรักจริงถ้าดีดีใจหายถ้าร้ายเนี่ยร้ายแบบยิ่งกว่าพญาเสือโคร่งอีกนะครับนี่คือหกราศีนะครับที่ยิ่งเหนื่อยยิ่งรวยยิ่งช้ำใจยิ่งสมหวังนั่นคือชาวราศีเมษมิถุนกรกฎตุลธนูและมังกรคอนเฟิร์มครับ กำไลหนุนดวงชะตาของ kritconfirm นะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้งสิบสองราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมดสิบเอ็ดบทซึ่งคาถาสิบเอ็ดบทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้านหัวใจธาตุทั้งสี่หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้นสิบเอ็ดบทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาวงละ หนึ่ พันห้าร้อย บาท ค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับ